สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องน้องน้ำเพชรนะคะ วันนี้บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ หนาว ลมกำลังมาหนาวๆกำลังดีเลยนะคะ แต่ยังไม่หนาวนะคะ แต่กำลังจะเข้า ลม ลม ลมก็วอยๆมานะคะ
สมาชิกใหม่สมาชิกใหม่โลไหมนี่
แม่เล่นกับน้องงามโชคนะคะ น้ำเพชรของเรา <laughs> อาบน้ำตั้งแต่ตอนกลางวันนะคะ แต่ก็เล่นดินเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พาน้ำเพชรมาช่วงเย็นๆนะคะ มาให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่านางทำอะไรนะคะ ดู จับน้องหมาแล้ว หนูไม่ หนูไม่ชอบน้องหมา แต่ไม่ทำอะไรนะคะ น้ำเพชรไม่ทำอะไรน้อง ไม่ทำอะไรน้องหมาสักตัวเลย แต่น้องหมาเข้าได้ทุกตัวนะ แต่ช้างบางเชือกนะ น้องหมาเข้าไม่ได้นะ แต่น้ำเพชรไม่ทำอะไรหรอก ถ้าช้างบางเชือกเตะแล้วนะคะนี่ แต่แต่น้ำเพชรไม่ทำอะไรหรอกนะคะวันนี้น้ำเพชรอาบน้ำตั้งแต่กลางวันนะคะ แต่ก็เล่น แต่ก็เล่นดินเหมือนเดิมนะคะ อ๋อ นอนแล้ว
แกจะลง
ทำอะไร ทำท่าสวยๆให้เราดูแล้วนะคะ โอ๊ย หนูขอนั่งแป๊บ หนูขอนั่งแป๊บ อืม นั่งดูน้องหมากับแม่ ดูความสนของนางค่ะ พี่นิ่มมาแล้ว เพชรพี่ฟ้ามาแล้ว ไม่ใช่พี่ฟ้าหรอก เออ <laughs> นึกว่าพี่ฟ้า ไม่ใช่พี่ฟ้า พี่นิ่มมานะคะ นางนึกว่าพี่ฟ้า ไม่ใช่พี่ฟ้านะคะ พี่นิ่ม ได้ยินเสียงพี่ฟ้าไม่ได้ทุกคน เห็นไม่เห็นก็ช่างนะคะ ได้ยินเสียงพี่ฟ้าไม่ได้ ความรักความผูกพันนะคะ ของน้องทั้งสอง ไม่ใช่แอบเป็นแฟนกันบ่ <laughs> ถ้าจะชอบขนาดนั้น เป็นแฟนกับพี่ฟ้าบ่ ไม่นะพี่แคท น้ำเพชรว่าไม่นะ พี่ทองคำก็ยังอยู่ในหัวใจหนูเหมือนเดิม น้ำเพชรว่า จะสั่นบ้างนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ดู เสียงดังไปถึงนู่นหน้าศูนย์นะคะ เสียงดังมากนะคะ ทุกคนสังเกตดูไหม ไม่คลิป ไม่ไม่รู้ว่าคลิปใครถ่ายบ้างก็ได้ยินเสียงจากน้ำเพชร ไม่ว่าแต่ช่องไหนนะคะ ได้ยินเสียงน้ำเพชรทุกช่อง ยิ่งอยู่ในซอยอยู่ในบ้านสิบหลัง ได้ยินเสียงน้ำเพชรทุกช่องนะคะ น้ำเพชรเสียงดีมากเลย เราจะพาไปประกวดไหมทองคำ ต้องให้พี่ เอฟ ซี ตามให้กำลังใจซะแล้ว ไปประกวดไหมทองคำน้ำเพชรอ้วนมาก ตัวโตมากค่ะลมแบบนี้มาก็ดีนะคะ นางจะได้ไม่มียุง ไม่มียุงมา มากัดนะคะ ถ้าไม่มีลมนี่ ยุงเยอะมากเลยตอนกลางคืนนะคะ นอนแบบ ยากนะคะ นางต้องนอนตอนกลางวัน เพราะว่าตอนกลางคืนนอนไม่ได้ยุงนะคะ นอนได้อยู่แต่พักผ่อนแบบเหมือนคนเราพักพักผ่อนไม่เพียงพอทุกคน พักผ่อนไม่เพียงพอยุงเยอะนะคะ แต่ตอนนี้ก็มีลมมาบ้าง ก็จะไม่ค่อยมียุงขนาดไหนนะคะ ดูนางกินสับปะรด กินไม่พูดไม่คุยเลย ตัวโตมากใช่ไหมทุกคน <laughs> ตัวโตมากๆอืมเสียงดังฟังชัดนะคะ เสียง เสียงหนึ่งเดียวนะ มีหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวในโลกไหมทุกคน น้ำเพชรนี่ เสียงดีมากนะคะ มันเป็นพรสวรรค์พี่แคท น้ำเพชรว่าเป็นพรสวรรค์ ตั้งแต่เกิดมา มันเป็นพรสวรรค์นางน่ารักนะคะ เข้ากับช้างได้ทุกเชือกนะคะ จะช้างน้อยช้างใหญ่นะคะ นางเข้าได้ทุกเชือกนะคะ ดูกิน อร่อยอร่อยมากเลย <coughs> นี่ดูปอกอ้อยกินนะทุกคน อร่อยไหมเพชร อย่าเพิ่งพูดหนูกินอยู่ เพชรว่า ตัวโตจะเท่าพี่ฟ้าแล้วนะคะ เวลานอนนะนางตดนะ เหมือนอุดมสมบูรณ์มาก มีสับปะรดแล้วทุกคน มีอ้อยมีสับปะรดนะคะให้นาง มีอ้อย แล้วก็เราก็ต้องเปลี่ยนนะคะ ไม่ให้ไม่ให้นางกินจำเจนะคะ มีหญ้ามีอ้อยก็เปลี่ยนไป นะคะ เปลี่ยนเป็นวันเป็นวันให้นางนะคะ วันนี้กินอ้อย กินหญ้าบ้าง กินสับปะรดบ้างนะคะ เออน้ำเพชรฟังเสียงใครอีกแล้ว น้ำเพชรจะชอบหันหนีกล้อง ทุกครั้งเลย บางครั้งก็หันตูดให้เรา บางครั้งก็หันหนี ดูท่านางยืนกิน สวยมากเลย หนูจะเท่าพี่ฟ้าแล้วนะ <laughs> หนูจะเท่าพี่ฟ้าแล้วนะ แต่เล่นเหมือนเด็กนะคะ ตัวโตมากแต่เล่นเหมือนเด็ก โอ้กินสับปะรด แบบอร่อยอร่อยนะคะ บรรยากาศดีนะคะวันนี้ ลมหนาวๆนิดๆนะคะ อร่อยไหมน้ำเพชร อร่อยไหม ไม่พูดเลยทุกคน ไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลย ตอบโต้ นางกินอยู่ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พอแค่นี้นะคะ เอาน้ำเพชร มาให้ดูนะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆของนางนะทำอะไรนะคะ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พอแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะคะ จะทำคลิปหน้าต่อไปนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาให้ทุกคนดูนะคะ รอติดตามเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวให้นางกิน สับปะรดกับ อ้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวนางอาย <laughs> นางอายกล้อง นะคะ ดูนางหันตูดตลอดเลย สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ